TrueMove H เครือข่ายที่หนึ่งในใจคุณ ศิลปินเตรียมจัดเต็มคอนเสิร์ต Rock on the Lake สองพันสิบห้า สุกัญญามิเกลจัดคอนเสิร์ตฉลอง ยี่สิบ ปีในวงการเพลง และอัปเดตหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ในบันเทิงพลาซ่าดาราพาซับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิง
บันเทิงพลาซ่า
พลาซ่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าเย็นๆแบบนี้นะคะ เรามีเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็สกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะ แอนตี้อลิตาแบลดเลอร์ค่ะ
และซาร่านุสราแบตเลอร์ค่ะ
อืม วันศุกร์แล้วด้วย
รถติดแน่นอนตอนนี้
คือใครที่กำลังขับรถอยู่ก็อยากให้ใจร่มๆนะคะส่วนใครที่ถึงบ้านแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ก็ชมรายการของเรากันอย่างบันเทิงเริงใจ บางคนก็อาจจะยังไม่ถึงบ้านก็เป็นไปได้เพราะว่าไหนจะห้างเซลล์บ้างล่ะ ไหนจะมีกิจกรรมต่างๆ นานาเป็นการผ่อนคลายในเย็นวันศุกร์แบบนี้บ้างล่ะ
ถ้าเป็นซาร่าซาร่าจะถึงบ้านเร็ว
เพราะ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนสักสองทุ่มก็จะออกแล้ว
โอ้โหน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ใครที่ถึงบ้านแล้วดูเรานะคะ มีข่าวบันเทิงมาอัปเดตเพียบเลยนะคะเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ
อืม
เป็นภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตนะคะ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Rock on the Lake ค่ะ ปีนี้นะคะมาในคอนเซปต์ Black Light Silver Night โอ้โห
อืม
รับรองได้ว่ามันสุดๆค่ะ เป็นคอนเสิร์ตที่ชาวร็อกไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าเป็นการรวบรวมศิลปินร็อกระดับแถวหน้าของเมืองไทยมาไว้ในคอนเสิร์ตนี้เพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร็อกรุ่นใหญ่อย่างพี่ป้อมพี่โตอัศนีวสันต์รวมไปถึง
อืม
Modern Dog Cocktail และในงานนี้นะคะ งานแถลงข่าวก็ยังมีศิลปินนะคะสี่หนุ่มเกสโนวามาเปิดมินิคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ชมกันเป็นการเรียกน้ำย่อยอีกด้วย บรรยากาศในงานแถลงข่าวจะสนุกสนานแล้วก็กระชากใจชาวร็อกขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
ได้เวลาปลดปล่อยพลังร็อกในตัวคุณกับคอนเสิร์ต Rock on the Lake สองพันสิบห้า งานนี้เตรียมกลับมาจัดหนักให้ชาวร็อกได้มันกันสุดตัวเป็นปีที่สองกับสุดยอดศิลปินขาร็อกของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นอัศนีวสันต์แมวจีรศักดิ์ซิล เอ บี Normal ลโมโซนิก เกสโนวาและศิลปินรับเชิญอีกมากมาย รวมตัวกันสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้แฟนๆได้โยกไปพร้อมกัน ซึ่งในงานแถลงข่าวสี่หนุ่มเกสโนวาโชว์เรียกน้ำย่อยโชว์ความมันกันเต็มที่ งานนี้ศิลปินแต่ละคนก็เตรียมมาปลดปล่อยกันเต็มที่ รวมถึงเตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษให้แฟนๆได้ชมกันด้วย
ธีมน่าจะ น่าจะมีนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องดูว่าแต่ละวงเนี่ยเขาจะมีเพลงพิเศษของเขายังไงหรือเปล่านะฮะแต่ของผมนี่ผมเตรียมของผมไว้แน่นอน วันที่วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับที่ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคพัทยานะครับเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงขึ้นไปนะครับก็บัตรก็สามารถที่จะซื้อกันได้แล้วนะครับไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ
โอ้โห บอกแล้วว่ารวบรวมชาวร็อกระดับแถวหน้าจริงๆนะคะศิลปินครบถ้วนค่ะไม่ว่าจะเป็นซิล
อืม
Modern Dog เอ บี Normal นะคะ Blackhead นะคะ พี่แมวจิรศักดิ์นี่ยังไม่หมดนะ
แน่นแน่น แน่นแน่นจริงๆ
ชาวร็อกคนไหนพลาดถือว่าเสียใจมากๆค่ะ
ดังนั้นนะคะขาร็อกตัวจริงห้ามพลาดค่ะวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะไปเจอกับพวกเขาได้เลยที่ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคพัทยานั่นเองงานเริ่มตั้งแต่สามโมงเย็นพี่แอนตี้อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตร็อกร็อกไปแล้วนะคะเรามาต่อกันที่ข่าวของร็อกเกอร์สาวรุ่นใหญ่นั่นก็คือพี่สุกัญญามิเกลนั่นเองค่ะพักนี้เห็นไหมเวลามีคอนเสิร์ตร็อกที่ไหนพี่มิเกลเนี่ยก็จะมาร่วมแจมด้วยเสมอแต่ล่าสุดเลยนะคะเธอกลับมาจับไมค์อีกครั้งพร้อมๆกับการจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยนะพี่แอนตี้กับคอนเสิร์ตที่เป็นการฉลองครบรอบ
อืม ค่ะ ไปเป็นแขกรับเชิญ
ยี่สิบ ปีกับการที่เขาเนี่ยอยู่ในวงการเพลงค่ะไปพร้อมๆกับการฉลองการจัดวันเกิดตัวเองด้วย
โอ้โหครบเลยในงานเดียว
ใช่ค่ะกับงานคอนเสิร์ตนะคะที่มีชื่อว่า My Little Diary twenty Years นั่นเองค่ะภาพในบรรยากาศนะคะจะเป็นความมันขนาดไหนรวมไปถึงเธอเปิดซิงเกิลใหม่เปิดตัวซิงเกิลใหม่ด้วยนะกับเพลงที่มีชื่อว่าสาวใหญ่ใจสวยเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศทั้งหมดในคอนเสิร์ตกันค่ะ
จับไมค์ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวอีกครั้งหลังจากห่างหายในการทำเพลงไป แปด ปีเต็มสำหรับนักร้องร็อกเกอร์สาวในตำนานสุกัญญามิเกลกับคอนเสิร์ต My Little Diary twenty Years ที่ถือเป็นการครบรอบฉลอง ยี่สิบ ปีบนเส้นทางดนตรีและฉลองวันเกิดของเธอไปในตัวโดยมีเพื่อนๆพี่ๆศิลปินในวงการที่เจ้าตัวถือว่าเป็นไอดอลมาร่วมร้องเพลงเพื่อมอบเป็นของขวัญวันเกิดกว่า สามสิบ เพลงนำทีมโดยออสกิริบูลบีคณาคำมอกระจายโดมมาตินซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเปิดตัวด้วยเพลงหน้ากากที่อยู่ในอัลบั้มชุดแรกต่อด้วยรักเธอจริงๆผลงานเพลงในอัลบั้มชุดที่สองและดีๆกันไว้ที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักกับเพลงนี้นอกจากนี้ก็ยังมีเซอร์ไพรส์ให้เหล่าแฟนเพลงเรามิเกลพกซิงเกิลใหม่ล่าสุดอย่างสาวใหญ่ใจสวยที่ปล่อยออกมาให้ฟังกันด้วย
ต่อไปนี้ก็จะมีซิงเกิลออกมาบ่อยๆ แล้วซิงเกิลที่ออกมาก็จะเน้นในเรื่องของการดูแล ดูแลสังคมอยู่ในส่วนนั้นด้วย ไม่ได้มุ่งหวังเป้าหมายในเรื่องของการค้าขาย แต่ว่าแน่นอนงานของพี่เกลจะไม่ไม่อิงตลาด
ไม่ใช่ อันนั้นเขาแบบเป็นเครื่องหมายละเขาต้องแบบแค่นี้
อันอันนี้ชาวอันนี้ชาวร็อกใช่ไหมอันนี้เป็นชาวรักอันนี้น่ารักไง
อันนี้ชาวรักเออ
อ่ะสาวใหญ่ใจสวยเพลงนี้เหมาะกับซาร่ามากเลย
เพราะว่าซาร่าเป็นคนสวยแล้วก็หน้าตาดี
ตัวใหญ่หน้าสวย
แรงพูดเรื่องต่อไปดีกว่าพี่แอนตี้เราเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ต้องบอกก่อนว่าใครที่เป็นแฟนของสุกัญญามิเกลนะคะห้ามพลาดกับคอนเสิร์ตนี้เลยทีเดียวแล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี่ยถือได้ว่าต้องฟัง
อืม
ซาร่าต้องฟังด้วยนะ
เขาหมายถึงสาวรุ่นใหญ่ไม่ได้สาวตัวใหญ่เปลี่ยนเรื่องดีกว่าพี่แอนตี้หงุดหงิด
วันศุกร์ทั้งทีนะคะรวมถึงสุดสัปดาห์นี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนไม่รู้ว่าจะดูหนังเรื่องอะไรดีนะคะวันนี้เรามีหนังเข้าใหม่มาแนะนำค่ะเรื่องแรกนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าหลายๆคนติดตามตั้งแต่เริ่มเปิดตัวเริ่มถ่ายทำนะคะแล้วก็เข้าฉายไปแล้วด้วยกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเรื่องนี้นะคะได้นางเอกพันล้านอย่างสาวใหม่ดาวิกามาพลิกบทบาทพลิก
อืม
character ที่สำคัญที่น่าจับตามองที่สุดก็คือเรื่องนี้ใหม่ดาวิกาไม่แต่งหน้า
ซาร่าว่าถ้าใหม่ไม่แต่งหน้าไม่น่าแปลกใจถ้าเราสองคนไม่แต่งหน้าซาร่าว่าหลายๆคนจำไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่น่าแปลกใจนะน่ากลัวเลยทีเดียวนะไม่ขนาดนั้นแล้วก็ยังได้พระเอกนะคะที่ถือว่าเป็นแม่เหล็กนะคะก็คือคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์เป็นหนุ่มติสหนุ่มเซอร์และที่สำคัญเนี่ยงานภาพยนตร์นะทุกคนต้องดูเรื่องนี้น่าติดตามมากๆค่ะ
อืม อันนี้เป็นภาพยนตร์ไทยใช่ไหมคะฝั่งซาร่าก็มีภาพยนตร์ต่างประเทศเป็นภาพยนตร์แอคชั่นนะคะกับ
ใช่ค่ะ
The Transporter Refuel นั่นเองซึ่งฉบับนี้เนี่ยเขาเป็นฉบับยกเครื่องใหม่แต่ว่าจะไร้ตัวตนนะคะของตัวต้นตำรับอย่างเจสันสเตแธมอีกด้วย
อืม โอ
ส่วน้เรื่องอื่นๆจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันค่ะ
ไอ้ยาสลบ
คู่กับเขาที่เกาหลีพร้อมกับความฝันที่สวยงามแต่แล้วชีวิตที่นั่นก็ทำให้เธอได้รู้ว่าความจริงและความฝันมันช่างต่างกันเหลือเกินอุปสรรคใหญ่ในชีวิตคู่จะเป็นเรื่องยากที่จะก้าวผ่านไปสุดท้ายเธอก็ทนกับการอดมื้อกินมื้อไม่ไหวจึงตัดสินใจเดินทางกลับมาประเทศไทย
진짜。
อือหือเรียกได้ว่าน่าดูทุกเรื่องเลยนะคะก็ไปติดตามกันได้ค่ะชื่นชอบแนวไหนเลือกชมกันได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆที่เรานำฝากคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะต้องขอฝากเลยกับภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตแบบสดๆในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะกับการเป็นกำลังใจให้กับนักล่าฝัน
อืม
เอ เอฟ สิบสอง นั่นเองโจทย์เพลงสัปดาห์ที่สิบน่าสนใจตรงไหนตรงไหนพี่แอนตี้เขาเป็นละครเพลง
ยังไงคะ อันนี้น่ากลัวมากเลยทีเดียวไม่ควรเล่นเลยทีเดียวตกใจเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าไปชมอันที่เพราะๆเนี่ยพรุ่งนี้บ่ายสามโมง
อ่ะอันนี้ไม่เพราะเหรอ
ไม่น่าพูดไม่น่าถามบ่ายสามโมงตรงนะคะทาง True for You เนี่ยแหละค่ะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันเลยนะคะที่สำคัญวีคนี้น่าจับตามองอีกหนึ่งอย่างเพราะว่า
อืม
มีการโหวตนะคะให้นักล่าฝันที่ออกไปแล้วเนี่ยเข้ามาหนึ่งคนก็คือน้องเมวีหกนั่นเองนะคะ
โหวตกลับ ก็จะมาร่วมทำคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านด้วยติดตามกันได้นะคะพรุ่งนี้บ่ายสามโมงทางช่อง True for You ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้อย่าลืมค่ะเที่ยงตรงเจอกันเหมือนเดิมนะคะกับบันเทิงพลาซ่าวีคเอนด์ค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพักผ่อนวันหยุดกันอย่างมีความสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ